สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 23 เดือนตุลาคม ปี 2568 หากคุณเคยถูกศัตรูนะก่อกวน สร้างความปั่นป่วน ในชีวิตของคุณแล้ว คุณมีความนิ่งเงียบนะสงบ แล้วทำให้ศัตรู เกิดความรู้สึกกระวนกระวายใจทุรนทุราย นั้นเราจะมาตรวจสอบพลังงานของศัตรูกันว่า ความนิ่งเงียบของคุณ ความสงบของคุณ ความเฉยเมยของคุณ สร้างความทุรนทุรายให้กับศัตรูที่ก่อกวนนะคะป่วนประสาทคุณอย่างไร สมภารพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่น แอริสราศีเมษธาตุไฟ เทรัสราศีพฤษภธาตุดิน วิโก้ราศีกันธาตุดิน มาราศีเมษราศีพิจิก ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ มูนราศีมีนราศีกรกฎ ซักเซทเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟ ตัวเลขวันเกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณมี 1 13 2 5 6 14 9 แล้วก็ 17 นะคะ เรามาดูนะว่าพลังงานของคุณ ไปทำให้ศัตรูมีความรู้สึกอย่างไรนะคะ ขอส่องความคิดความรู้สึกของศัตรูหน่อย ว่านะเมื่อเขาสร้างความปั่นป่วน ในชีวิตของคุณแล้ว คุณไม่สะทกสะท้าน และคุณนิ่งเงียบ ส่งผลทำให้ศัตรูมีความคิด มีความรู้สึกอย่างไร ก่อนอื่นนะคะ เรามาส่องความคิดความรู้สึกของศัตรู การที่เขามาก่อกวนคุณเนี่ย เขาต้องการอะไร มาดูซิ พลังงานของเขาเป็นคนแบบไหน การที่เขามาก่อกวนคุณเนี่ย เขาต้องการอะไร พลังงานของกลุ่มศัตรู The Moon เขา มีในเรื่องของการที่แบบเหมือนเรื่องที่หมกมุ่นนะ เรื่องทุกอกทุกใจ เรื่องวิตกกังวลใจที่เขาไม่สามารถคลี่คลาย หรือว่าแก้ไขได้ เมื่อเขานะมีพฤติกรรมที่มาส่องมาดูคุณเนี่ยนะคะ ตัวของคุณน่าจะเป็นคนที่แบบไม่สนใจนะ ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น คุณนะมีการ move on หรือว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของอาชีพการงาน ไปโฟกัส ไปสนใจสิ่งใหม่ ไปเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ ไปทำอะไรที่มันเหมือนกับว่ามันเป็นอาชีพการงานของคุณเนี่ย แล้วคุณก็ไม่ได้สนใจเขา สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ เมื่อเขามาก่อกวนเขามาตอแยคุณแล้วคุณปฏิเสธนะคุณไม่สนใจ แต่คุณมีความสุขนะคุณเหมือนกับว่าฟาดงวงฟาดงาหรือว่าเหมือนโกรธหรือว่าโมโหเวลาที่เขามาก่อกวนคุณเนี่ย แต่คุณไม่ได้สนใจเขา คุณไม่ได้สนใจพลังงานของเขาว่าเขาคิดจะทำอะไรกับคุณ เขาต้องการพูด เขาต้องการสื่อสาร เขาต้องการก่อกวนหรือว่าเหมือนกับคำพูดของเขานะการสื่อสารของเขาเนี่ยจะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณนะเครียดหรือว่าปั่นป่วนแต่คุณหลั่นล้านะคะคุณไม่สนใจนะไม่ว่าเขาจะพูด ไม่ว่าเขาจะตอแยกับคุณ ไม่ว่าเขาจะกวนประสาทคุณยังไง คุณไม่ได้สนใจเลย นะคะ ยิ่งทำให้ศัตรูมีความรู้สึกแบบเสียใจอะนะทำไมไม่เป็นแบบฉันล่ะทำไมไม่ทุกข์เหมือนฉันล่ะทำไมเธอยังหลั่นล้าได้อะทำไมเธอยังมีความสุขได้ล่ะนะคะอารมณ์นี้เลยนะเพราะว่าการกระทำคำพูดของเขาไม่ได้มีผลต่อความรู้สึกใดๆของคุณเลยยิ่งทำให้เขารู้สึก นะโกรธคุณ นะคะแล้วก็อยากจะทำลายคุณนี่คือพลังงานของศัตรูนะคะซึ่งอาจจะเป็นคนคุ้นเคยนะคนเก่าๆในชีวิตเพื่อนสังคม นะคะหรือว่ากลุ่มสายอาชีพการงานเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูซิว่า คุณทำอะไรที่ทำให้ศัตรูนะมีความรู้สึกแบบ คือความนิ่งความเงียบของคุณเนี่ย ทำให้ศัตรูเห็นชีวิตของคุณเป็นอย่างไรเรามาดูสิ ก่อนที่เราจะไปดูว่า ความทุกข์ ความทุรนทุรายความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้น หลังจากที่คุณนิ่งเงียบเนี่ยนะคะมันส่งผลต่อความคิดความรู้สึกของศัตรู เขาทุรนทุรายยังไง ขอดูพลังงานของคุณก่อนว่าคุณเป็นยังไงนะตอนนี้เวลานี้ที่ทำให้ศัตรูทุรนทุรายนะ พลังงานของคุณณตอนนี้เวลานี้3เหรียญ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะสามารถให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับผู้อื่นได้เป็นคนชัดเจนนะเป็นคนเด็ดขาดตรงไปตรงมาเป็นคนที่เหมือนกับทำอะไรก็ชัดเจนนะคะแต่ในความชัดเจนของคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันเป็นการกระทำคำพูดที่ทำให้ศัตรู มีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ดี นะคะคำพูดของคุณนะคะหรือว่าการกระทำของคุณ แสดงออกทำให้ศัตรูเหมือนกับเอ๊ะในใจว่าคุณว่าให้เขาหรือเปล่า นะคะไม่ว่าจะเป็นการโพสต์โซเชียลไม่ว่าจะเป็นการพูดต่างๆเขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะต้องด่าเขาแน่ๆเลยนะเพราะว่า The Devil ตรงเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบเขาคิดลบอะนะเป็นพลังงานของคนที่คิดลบแล้วเขาก็มองว่าการที่คุณพูดแบบนี้โพสต์แบบนี้ แสดงว่าคุณต้องมองว่าเขาเป็นคนไม่ดีแน่ๆนะคะ คุณต้องต่อว่าเขาแน่ๆ คุณต้องดูถูกเหยียดหยามเขาแน่ๆ มันก็เลยส่งผลทำให้ตัวของเขาเนี่ยเหมือน นำคำพูดของคุณกลับไปคิดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณแสดงออกมันหมายถึงเขา แล้วยิ่งทำให้เขารู้สึกโกรธนะคะ โกรธแล้วก็เกลียดคุณโมโหคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคือ เรียกว่า รับฟังไม่ได้นะคะ ต้องหันหลังหนีเลยนะคะ ฟังไม่ได้เลย คุณต้องว่าเขาแน่ๆ คุณหมายถึงเขาแน่ๆ คำพูดคำจาของคุณ การกระทำของคุณ ดูมันเหมือนกับมันตรงเกินไปอ่ะ มันทิ่มหัวใจเขา มันทิ่มความรู้สึกของเขา เขายิ่งเป็นคนคิดลบอยู่เดิมทีแล้วนะ ยิ่งไปพูดแบบนั้น มันยิ่งเสียดแทงใจดำของเขา ทำให้เขาเครียดคิดมากคิดเยอะ คุณต้องหมายถึงเขาแน่ๆ คุณมองว่าเขาเป็นคนไม่ดีแน่ๆ คุณมองว่าเขาเป็นคนที่แบบเหมือน นะ เรียกว่าชีวิตไม่ดี ไม่มีความสุขนะคะ คิดลบ มีอคตินะ แล้วก็เป็นคนที่แบบคือไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อะไรประมาณเนี้ย นะ คำพูดของคุณนะ การกระทำของคุณมันทำให้ศัตรูคนคนนี้ รู้สึก เจ็บปวดที่คุณพูดตรงจนเกินไป พูดแรงจนเกินไป และเขาเครียดนะคะ แล้วเขามีความรู้สึกเหมือนอับอายอ่ะ เหมือนโดนแบบเรียกว่าถูกฟันกลางกระบาลเลยทีเดียวอ่ะนะคะ แล้วทำให้เขาเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับ นะคะ มันหมายถึงเขาอ่ะ คำพูดของคุณหมายถึงเขา เขาก็เลยโกรธคุณ แล้วเขาก็เลยเกลียดคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณทำให้ศัตรูมีความรู้สึกว่า เฮ้ย คุณพูดอะหมายถึงเขาแน่ๆ แล้วเขาเจ็บปวดมากเลยอ่ะ เขาหน้าแหกอ่ะนะคะ ยิ่งถ้าแบบว่าพูดต่อสาธารณชนนะ ยิ่งทำให้เขารู้สึกหน้าแหกนะคะ แต่ถ้าแบบเขามาแอบส่องแอบดูเนี่ย เขารู้อยู่แก่ใจแหละ ว่าเขาพูดหรือว่าทำอะไรกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ความนิ่งเงียบสงบของคุณนะ ในขณะที่เขาพยายามจะก่อกวนคุณเนี่ย สร้างความปั่นป่วนให้กับคุณเนี่ย นะคะ มันส่งผล ให้ชีวิตของเขาทุรนทุราย อย่างไรนะ ความนิ่งเงียบของคุณ ส่งผลทำให้ศัตรูของคุณทุรนทุรายอย่างไร ชีวิตของเขาเป็นอย่างไร ทุกข์ร้อนนะ กับคำพูดกับการกระทำของคุณเป็นอย่างไรนะตอนนี้เวลานี้ นี่คือพลังงานของศัตรูล้วนๆนะคะ เป็นยังไงมาดูกัน ตอนนี้เวลานี้นะ ความนิ่งเงียบของคุณ ความเมินเฉย ความไม่สนใจ ในขณะที่คุณใช้ชีวิตดีอย่างมีความสุขนะคะ 8 ดาบ อุ้ยไม่รู้เขาเจอเรื่องอะไรมานะ 8 ดาบ มันเป็นปัญหาชีวิตของเขา มันเป็นเหตุการณ์สถานการณ์ที่เขา มันเกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับความมั่นคงในชีวิตของเขา เกี่ยวกับภรรยาสามีของเขา ซึ่งเขา ไม่สามารถที่จะคลี่คลายหรือว่าแก้ไขได้อะเขาพยายามดั้นด้นพยายามมองหาพยายามเปลี่ยนแปลงพยายามขอความช่วยเหลือแล้วนะแต่รู้สึกว่า The Tower มันพังแล้วอะเหมือนชีวิตครอบครัวหรือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันสร้างความพังให้กับเขามากๆแล้วเขาทุกอกทุกใจมากๆ The Moon เสียใจ มากๆเลยนะคะแล้วเขาก็ได้แต่รอเวลาที่แบบเหมือนจะเริ่มต้นใหม่อะ อาจจะเป็นปัญหาชีวิตครอบครัวปัญหาการงานปัญหาการเงินหรือว่าความไม่มั่นคงในชีวิตก็ได้ซึ่งนะคะเขาต้องการที่จะรอโอกาสใหม่ รอการเริ่มต้นใหม่รอการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอะนะคะ อาจจะมีพลังงานของคนที่แบบเหมือน อาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับ ครอบครัวของคุณภรรยาสามีของคุณแย่งชิงคนรักของคุณไปแล้วไม่มีความสุขก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นเฉพาะครอบครัวของเขานะคะที่ไม่เกี่ยวกับคุณเลยแต่เขามีความรู้สึกอิจฉาคุณที่คุณมีชีวิตที่ดีมีความสุขก็ได้เช่นกันนะคะตอนนี้เขารอเวลารอโอกาสที่แบบชีวิตของเขาจะมีความสุขบ้าง เขาต้องการพูดคุยสื่อสาร ขอความช่วยเหลือจากคุณขอความเห็นอกเห็นใจจากคุณเพราะเห็นว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาเป็นคนอารมณ์ดีนะคะเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความทุกข์ผ่านปัญหามาเยอะแยะมากมายเป็นคนที่เหมือนกับว่าสามารถให้คำปรึกษาเขาได้อาจจะเป็นมาจากความรู้ความเชี่ยวชาญนะเฉพาะด้านของคุณคุณอาจจะเป็นไลฟ์โค้ชคุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์คุณอาจจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการวางแผนชีวิตการวางแผนการเงินและการวางแผนการงานจะทำให้ตัวของเขาเหมือนกับว่าสามารถชนะปัญหาทุกอย่างได้เขาก็เลยอยากจะพูดคุยกับคุณนะคะเป็นพลังงานของศัตรูเนี่ยอยากจะขอคำปรึกษาแต่เผอิญว่า เข้ามาในช่วงเวลาที่แบบเหมือน มาพูดมาคุยหรือว่ามาก่อกวนมาสร้างความปั่นป่วนให้กับคุณแล้วก็ไม่กล้าที่จะกลับมาขอความช่วยเหลืออีกก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนท่านอาจจะมีการบล็อกกันก็ได้ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับคือเขาได้แต่อยู่ในพื้นที่ของเขาเก็บตัวเงียบแล้วก็รอคอยโอกาสนะคะรอคอยการ กลับไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกลับไปแก้ไขนะคะหรือว่าเป็นพลังงานของเพื่อนเก่าสังคมเก่าคนที่คุณกับเขานะคะเคยรู้จักกันมีประเด็นกันด้วยนะคะพลังงานของคุณตอนนี้คือคุณไม่ได้สนใครอ่ะ คุณไม่ได้สนใจใครว่าใครนะคะจะทำอะไรกับคุณใครจะคิดร้ายกับคุณใครจะเหมือนกับว่าดูถูกเหยียดหยามคุณหรือว่ามองในเรื่องของความรู้ความสามารถของคุณเป็นยังไงแต่ตอนนี้เวลานี้คุณสามารถมีชีวิตที่อิสระ คุณนะหันหลังให้กับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณไม่ได้สนใจใคร คุณอาจจะมีงานประจำของคุณนะคุณอาจจะมีสังคมที่คุณแบบคือขลุกตัวนะคะแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถของคุณอยู่กับสังคม อยู่กับชีวิตของคุณเนี่ย แต่พลังงานของคนเนี้ยนะเหมือนกับว่าอยากจะกลับเข้ามานะเป็นเพื่อนนะอยากจะกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณ แต่รู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจ คุณไม่ได้แคร์นะคะ เขาคนนี้นะคะเขา ต้องการอะไร เขาพยายามมากๆ กับการที่อยากจะให้คุณเนี่ย ช่วยเหลือเขา นะคะ ขอความช่วยเหลือจากคุณในเรื่องของการเงินก็ได้ หรือว่าคำแนะนำก็ได้เช่นกัน เป็นพลังงานของ คนที่เหมือนกับต้องการความรัก ต้องการคำปรึกษา ต้องการคำแนะนำจากคุณเนี่ยซึ่งตอนนี้เวลานี้ชีวิตของเขาปัญหาของเขาที่เขาเจอเนี่ยคือเขาก็อาจจะเป็นคนเก่ง เขาก็อาจจะเป็นคนฉลาดแหละ แต่รู้สึกว่าเขา ทำไม่ได้นะคะ เหมือนเขาต้องยอมรับในเรื่องของวิบากกรรมชะตากรรมปัญหาชีวิตที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าเพื่อนสังคมนะความวุ่นวายในชีวิตของเขาเนี่ย คือเหมือนกับเขาไม่รู้จะไปปรึกษาใครแล้วนะคะไม่มีใครที่เขาสามารถที่จะไปขอคำแนะนำหรือว่าปรึกษาได้ เหมือนไม่เชื่อใจใครไม่ไว้ใจใครนะต้องการจะปรึกษากับคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ และความนิ่งเงียบของคุณทำให้ศัตรูทุรนทุรายอย่างไร ห้าเหรียญเขาเสียใจ กับการที่หากว่าเขาคนนี้ เป็นคนที่ น่าที่จะ เคยพูด นะคะเคยติดต่อสื่อสารกับคุณ เคยขอคำแนะนำนะคะเคยขอคำปรึกษาจากคุณแล้วคุณมีในเรื่องของการช่วยเหลือ ในเรื่องของการ support เขาแล้ว แต่ณตอนนั้นเวลานั้นเขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณ เขาอาจจะไม่เชื่อ นะเขาอาจจะไม่เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของคุณ เขาอาจจะไม่คิดว่าคุณจะเก่งและก็นะมีผู้คนชื่นชมคุณมากขนาดนี้ในสายอาชีพการงานที่คุณทำแต่ณตอนนี้เวลานี้ ตัวของคุณนั้นมีความเพียบพร้อม มีในเรื่องของ พลังงานของคนที่เหมือนกับว่าเป็นผู้นำ เป็นคนที่สามารถให้คำแนะนำคนอื่นได้ แต่ศัตรูคนนี้เหมือนกับ ความนิ่งเงียบของคุณที่เหมือนกับไม่สนใจเขา ไม่ใส่ใจเขาหรือว่าไม่ต้องการ นะคะ พูดคุยกับเขาเนี่ยมันทำให้เขาเครียดคิดมากคิดเยอะ เพราะว่าคุณเหมือนกับว่าไปโฟกัสในสิ่งที่มันสำคัญในชีวิตนะคะ คนคนนี้เขา ทุรนทุรายอย่างไร ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณไม่ว่าเขาอยากจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าเขาอยากจะเป็นนะคนที่มาขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือจากคุณ หรือว่าไม่ว่าเขานะคะอาจจะเป็นคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าณตอนนี้เวลานี้พลังงานของคนคนนี้ต้องการความรักความห่วงใย ความใส่ใจหรือว่าคำปรึกษาจากคุณมากๆนะเขายืนเฝ้ามองดูคุณนะคะดูในเรื่องของอาชีพการงานของคุณแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยอยากจะเข้าหาคุณมากๆเลยคุณจะต้องเป็นคนเดียวที่จะสามารถให้คำแนะนำกับเขาได้สามารถให้นะคะคำชี้แนะกับเขาได้แน่นอนเขาส่องดูชีวิตของคุณเขาส่องดูความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าของคุณและเขาก็เครียดนะคะที่แบบว่าเห็นนะชีวิตของคุณไปได้ดีมีความสุขอ่ะมีความร่ำรวยมีความสำเร็จมีผู้คนชื่นชมสนับสนุนคุณมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาคุณเขาก็อยากเป็นนะหนึ่งในจำนวนนั้นในการที่จะอยู่ในชีวิตของคุณอ่ะคุณเป็นคนเก่งมากๆคุณดูแลตัวเองได้คุณ สร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วก็ทำให้ผู้คนชื่นชมในความรู้ความสามารถของคุณ คนคนนี้นะคะศัตรูของคุณเนี่ยคิดจะทำอะไรกับคุณเดอะซัน เขาต้องการแสงสว่างจากคุณเขาต้องการคำแนะนำของคุณที่จะทำให้ตัวของเขาเนี่ยได้หลุดพ้นออกจากความทุกข์หรือว่าปัญหาต่างๆที่เขารอคอยมาเป็นระยะเวลานานเขาต้องการที่จะเหมือนกับว่า ขอคำแนะนำขอคำปรึกษาหรือว่าให้ความยุติธรรมอะไรบางอย่างกับคุณถ้าหากคุณนะคะเป็นพลังงานของคนที่แบบเป็นคนรักเก่าเพื่อนเก่าสังคมเก่าเขาต้องการที่จะขอโทษคุณขออโหสิกรรมจากคุณถ้าหากว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณลงไปเนี่ยนะมันส่งผลทำให้ชีวิตของเขาต้องเจอวิบากกรรมเจอปัญหาชีวิตนะเจอผู้คนเจอสังคมเจอปัญหาต่างๆนะรุมเร้าชีวิตของเขาคือเขาคิดว่าการที่เขาเจอปัญหาต่างๆเจอความทุกข์ต่างๆเจอความวุ่นวายในชีวิตเนี่ยเพราะเขาเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับคุณไว้ก็เลยเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้คนคนนี้ต้องการที่แบบคือมาขอโทษมาขออภัยมาขออโหสิกรรมจากคุณนะเพื่อที่จะทำให้ตัวของเขาได้หลุดพ้นจากวิบากกรรมชีวิตเขาจะได้มีความสงบสุขสักทีนะคะ สิ่งที่เขาจะทำกับคุณต่อไปในอนาคตนะคนที่เป็นศัตรูกับคุณเดอะสตาร์ เขาต้องการการเยียวยาเขาต้องการคำปลอบใจ เขาต้องการคำแนะนำจากคุณ และเขาต้องการให้คุณช่วยเหลือเขาสนับสนุนเขาเห็นอกเห็นใจเขาหรือว่าเขาต้องการให้คุณใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีนะคะช่วยบอกช่วยสอนช่วยให้กำลังใจช่วยให้แรงบันดาลใจให้เขาก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆนะคะไปให้ได้มันเหมือนกับว่าคำอโหสิกรรมหรือว่าคำแนะนำจากคุณหรือว่าการช่วยเหลือจากคุณหรือว่ากำลังใจจากคุณจะเป็น สิ่งที่ทำให้ตัวของเขาสามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือว่ามีกำลังใจมีแรงบันดาลใจที่จะกลับมาลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเขาต้องการให้คุณนะคะพูดคุยกับเขาหรือว่าอโหสิกรรมให้กับเขานะนี่คือสิ่งที่เขาเหมือนกับเฝ้าดูเฝ้าส่องชีวิตคุณว่าเมื่อไหร่นะคุณจะเรียกว่ามีเวลามีโอกาสนะคะหรือว่าเหมือนกับจะเข้าหาคุณในรูปแบบไหนคุณจะใจดีคุณจะใจเย็นเหมือนเขาจะคอยทดสอบนะคะว่าคุณมีอารมณ์ อารมณ์ไหน อารมณ์โกรธ อารมณ์ใจดี อารมณ์นะคะที่เหมือนกับว่าคือคุณลืมเรื่องราวในอดีตไปแล้วหรือยังประมาณเนี้ยนะว่าคุณเหมือนกับว่าไม่คิดไม่โกรธไม่แค้นเรื่องราวในอดีตแล้วนะแต่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะเป็นคนที่เหมือนกับให้อภัยให้อโหสิกรรม เป็นคนที่มีเซนส์เป็นคนที่เรียนรู้แล้วก็เข้าใจพฤติกรรมนะของผู้คนมากมาย ฉะนั้น ศัตรูคนนี้ก็น่าที่อยากจะขอคำปรึกษาจากคุณหรือว่าขอคำแนะนำจากคุณขอความรู้ความสามารถที่คุณเหมือนกับเรียกว่า จะทำให้ตัวของเขาเนี่ยได้หลุดพ้นจากสถานการณ์ปัญหาในชีวิตได้นะคะอยากจะพึ่งพาความรู้ความสามารถของคุณนั่นแหละ เพื่อที่ทำให้ตัวของเขาเนี่ยได้ หลุดพ้นนะจากวิบากกรรมปัญหาชีวิตนะนี่คือพลังงานของศัตรูทุรนทุรายมากนะเหมือนกับเขาเข้าใจว่าคุณนะที่แบบเหมือนเจอเขาสร้างเวรสร้างกรรมหรือว่านะมีการกระทำคำพูดใดๆ แล้วมันส่งผลทำให้ชีวิตของเขาเจอวิบากกรรมตรงนั้นด้วย เขาก็เลยคิดว่าเขาต้องกลับมาอโหสิกรรมจากคุณ ชีวิตเขาจะได้มีความสงบสุขนะคะ นี่คือสิ่งที่ศัตรูร้อนรนทุรนทุราย ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ